วิธีแก้ไข Microsoft Office ไม่ว่าจะเป็น Word PowerPoint Excel พิมพ์ไม่ได้แก้ไขไม่ได้ เปิดขึ้นมาแล้วขึ้นว่าการใช้งานผลิตภัณฑ์ล้มเหลวมาแก้ไปพร้อมกันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็คือไม่สามารถใช้งานอะไรได้เลยนะคะ เรากดปิดโปรแกรมไปก่อนนะคะ แล้วก็มากดที่แป้นพิมพ์ค่ะ กดที่ Windows แล้วก็ตัว E Windows แล้วก็ตัว E หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้นะคะ File Explorer ต่อไปเลื่อนลงมาค่ะ เลือก Drive C ค่ะ เป็น Drive System หลังจากนั้นนะคะ กดที่ Program Files และหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Microsoft Office ค่ะ กดเข้ามาแล้วไปที่ช่องค้นหาด้านบนค่ะ ช่อง Search Microsoft Office ตรงนี้ แล้วพิมพ์ว่า O S P แล้วเลื่อนมาหาไฟล์ O S P P R E A R M ค่ะ คลิกขวาแล้วกด Run as Admin ระบบก็จะรันขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกขวาอีกรอบนึงค่ะ แล้วกด Run as Admin อีกรอบนึงค่ะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะคะก็ไปเปิดโปรแกรม Microsoft ของเราเลย ในที่นี้จะเป็น Microsoft PowerPoint นะคะ เรามาเช็คกันค่ะว่าจะได้ไหมลองพิมพ์ดู อ่า ทีนี้พิมพ์ได้แล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม krutamtv ด้วยนะคะ บ๊ายบาย